เธอก็ทำให้ฉันต้องน้ำตาเธอก็ทำให้ฉันต้องตามหาเธอได้แต่มองขึ้นไปไกลเธอที่ดวงฟ้า คือตั้งแต่เช้าเธอมาได้เธอก็ยังไม่เห็นมองลงมาคงต้องออกแรงเข้าไปไกลเธอมากกว่านี้ ถึงแม้เธออยู่สูงเท่าฟ้าฉันจะบินลงมาให้สุด เหมือนเหมือนมันจะเอื้อมไม่ถึงถึงยังไง ก็ต้องลอง ว่าฉันไม่ได้รักเขามา แค่คนอย่างเธอเท่านั้นที่เป็นเจ้าของ อกหักไม่ได้ยังดีกว่าไม่ได้ชอบฉันเป็นจะตายก็ขอเธอไม่ถึงหัวใจเธอ ยังไงเธอขอไม่ราศีจะไม่ยอมเธอแงนมองขึ้นไปจะต้องไปไปขึ้นไปเท่าไรก็เท่ากัน เอาใจเธอได้ไม่ถนัดที่ลำบากบนขึ้นขนาดต้องคงต้องวัดไปเลยจะได้หรือจะเสีย ถึงแม้เธอจะสูงเท่าฟ้าฉันจะบินลงมาให้สุด เหมือนเหมือนมันจะเอื้อมไม่ถึงถึงยังไง ก็ต้องลอง อกหักไม่ว่าฉันไม่ได้รักเขามาแค่คนอย่างเธอเท่านั้นที่เป็นเจ้าของอกหักไม่ได้ยังดีกว่าไม่ได้ชอบจะเป็นจะตายก็ขอเธอไม่ถึงหัวใจเธอ โชว์สเต็ปสเต็ปสเต็ป สเต็ปโอ้โห อย่ายอมอย่ายอม อย่ายอม ถึงแม้เธอจะสูงเท่าฟ้าฉันจะบินลงมาให้สุดมือ เหมือนเหมือนมันจะเอื้อมไม่ถึงถึงยังไง ก็ต้องลอง อกหักไม่ว่า ฟ้าเพราะคนอย่างเธอแบบนั้นเป็นเจ้าของ อกหักไม่ได้ ยังดีกว่าไม่ได้ชอบ ฉันก็ขอเธอไม่ถึงหัวใจเธอ อกหักไม่ว่าฉันไม่ได้รักเขาม ของคนอย่างเธอนั้นได้เป็นเจ้าของอกหักง่ายๆไม่ดีก็ไม่ได้ชอบจะเป็นจะตายก็ขอแค่ไม่ทิ้งหัวใจเธอ
โอ้ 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 แรงแรง อ่าสวัสดีเป็นทางการดีกว่าสวัสดีครั
สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
บ
สวัสดีครับ
เอ่อสวัสดีครับผมรอนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมตีครับ
สวัสดีครับผมตุ้ยผมตุ้ยผมตุ้ย
อ่าวันนี้เราก็ดีใจมากนะเราจะมาร่วมคอนเสิร์ตกันนะวันนี้ครั้งแรกเลยนะเจอ
ครับผม ใช่ใช่คือวันนี้นะ
ครั้งแรกป่ะ
มินิคอนเสิร์ตครั้งนี้ถือว่าเป็นมินิคอนเสิร์ตสายรหัสพี่รหัสน้องอ่า
เออ
วันนี้นะครับ
เออ
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแต่สายรหัสมันก็ค่อนข้างห่างกันหน่อย
ทำไมครับ
เออ
อ๋อ
ของเรายังใกล้ๆกันนะ
เออ อย่ามาตรงนี้พี่ตีอย่ามาตรงนี้
ยังใกล้ๆกันหน่อย
ใช่ครับ
อายุมันเป็นเพียงตัวเลขมันอยู่ที่ลีลา
อ๋อ
เดี๋ยวก่อนดิไม่ส่วนใหญ่พี่รหัสน้องรหัสกันเขาจะมีเช็คหัวเข็มขัดอารมณ์แบบพวกช่างกลอะไรดูดิ
ดีเซลดีเซล
เอ้ยนี่เห็นป่ะ
ทำไมครับ
น้องรหัสพี่รหัสมันจะใช้ดีเซลเหมือนกันนะ
อ๋อเหรอ
อ๋อ
มีป่ะดีเซลป่ะ
ไม่มีครับไม่มียี่ห้อ
เออ
พอดีว่าใส่อะไรก็ดูดีครับเนี่ย
ผมผมต้องเป็นน้องรหัสมาก
ไม่จริงๆแล้วไม่ได้จะให้ดูดีเซลจริงๆแล้วจะให้ดูอย่างอื่น
เอ้ย อ๋อ
พวกรอย
รอยรอยรอยบาทรอยบาท
เก เอออารมณ์นั้นนะฮะ
โอ้ดีนะที่แก้นะ
เอาเอาคิวเพลงหายไปไหนพี่นัทไม่ติดให้นะ
ไม่มีตรงนี้พี่อยู่ตรงนู้น
อ๋อนู่นเหรอ
เอ้า
เรามาดูดีกว่า
ใครอ่ะ เอาพี่นัทเอาอีกแล้วบอสติดคิวเพลง
การหนีพี่
ใครอ่ะ
เฮ้ยพี่นัทเขาไม่มางานเราหรอกเขาไปดูนัททิว
โอ้ ไม่เป็นไรครับแต่วันนี้ทุกคนก็มาดูเราอ้าวไม่เป็นไรไม่เป็นไร
สุดยอด
ไม่เดี๋ยวพอขึ้นคอนเสิร์ตเขาก็หายไปฝั่งนู้นหมดแล้ว
เอาเหรอ
ฮะคิวไปใครโอ้นี่แกร้องเพลงฝรั่งด้วยเหรออะไรนะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะเพิ่งเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยว
ทำไมอ่ะ
อะไร
เดี๋ยวจะเพิ่งเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวค่อยบอก
อะไรอะไรอะไร table table
แชร์แชร์
อ๋อ
ช่วยไม่ได้
โอ้ยนี่เป็นครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่แบบรวมรุ่นเลยใช่ไหมครับ วี สิบสอง
อ่า ใช่ใช่
ใช่ก็รู้สึกดีใจ
นะฮะ
ดีใจดีใจครับ
มากๆเป็น
ผมก็ต้องนะผมก็ต้องขอขอบคุณเหมือนเดิมนะขอบคุณนะฮะที่หลอกให้เรากินตังค์เหมือนเดิมนะฮะ
ครับ
ขอบคุณมาก
ไม่ใช่
ก็เงินทุกบาททุกสตางค์เราก็จะเก็บไปสมทบทุนนะไปปล่อยโคปล่อยโคกัน
ครับ
อ๋อทำบุญว่างั้น
นะฮะ ไม่โคโยตี้นี่แหละ
พยติ
อ๋อดูนี่นะ เน่เน่ ผมผมเคืองมากรู้ป่ะพี่
ทำไมครับ
ทำไมครับ
ผมดูทีวีอยู่
ทำไมฮะ
อ่า
พี่ทำอะไรกับแฟนผม
ใครฮะ
อ้ำพัชราภาเนี่ย
ฮะ ไม่ใช่อัมพชราภาไม่ใช่เหรอครับ
ได้ดูข่าวไหม
ทำไมครับ
เขาไปนวลเนียกันอะไรสักอย่างอ่ะ งานอะไรสักอย่างอ่ะเออ เฮ้ยผมผมตกใจผมช็อกมาก
ใช่ไม่พอดีพี่ชอบดื่มนมไง
นมอะไรครับนมอะไรครับ
เอ๊ะ
ฮะ
ลงมาครับ
เฮ้ยเดี๋ยวก็เสิร์ฟจะยืดยาวคิวคิวต่อไปของเขาให้เขาหล่ออยู่
โอเคครับโอเคพี่ตีครับผมนะครับ
นะ ขอบคุณครับ